ความเป็นมาของวัดป่าในอิตาลี เริ่มขึ้นเมื่อ 25 ปีก่อน ณ เมืองเล็กๆในอิตาลี ที่มีชื่อว่า เซสเซโรมาโน ในปีพุทธศักราช 2533 พระอาจารย์ฐานวโร พระสงฆ์ชาวอิตาลี ลูกศิษย์ในสายหลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นผู้ที่ไปเปิดสาขาที่นั่น โดยใช้ชื่อว่า Wat Santacittarama โดยเริ่มต้นจากการดัดแปลงบ้านเล็กๆหลังหนึ่งขึ้นมาเป็นวัด เมื่อเริ่มมีศรัทธาญาติโยมให้ความสนใจเข้ามามากขึ้น แต่สถานที่เล็ก คับแคบ และไม่เพียงพอสำหรับรองรับพระภิกษุสงฆ์และญาติโยม ประกอบกับวัดตั้งอยู่ในเขตชุมชน และมีเพียงอาคารกับสนามหญ้าเล็กๆอยู่ด้านหลัง ซึ่งไม่เหมาะกับวิถีชีวิตของพระสงฆ์สายวัดป่า ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อวัดแห่งนี้ ของคุณนัชลีธนานันท์ ตามแบบอย่างคุณวินเซนโซ ปิก้า ผู้ช่วยริเริ่มก่อตั้งวัด ช่วยทำให้ Wat Santacittarama ภายใต้การดูแลของพระอาจารย์ฉันทปาโล สามารถจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมแห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองปอจโจนาติโว จังหวัดริเอติ ห่างจากกรุงโรมประมาณ 53 กิโลเมตร สถานที่แห่งนี้มีอาคารใหญ่หนึ่งหลัง อาคารหลังเล็กๆในฟาร์ม และมีพื้นที่ประมาณ 70 ไร่เศษ รวมทั้งพื้นที่ป่าโดยรอบ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สัปปายะ เหมาะกับวิถีชีวิตและการบำเพ็ญเพียรของพระสงฆ์ ด้วยศรัทธาของคณะสงฆ์และญาติโยม เริ่มมีการปรับปรุงดัดแปลงอาคารใหญ่สำหรับพระสงฆ์ในการประกอบศาสนกิจ ส่วนอาคารเก่าในฟาร์ม ได้ปรับปรุงเป็นสองส่วน เพื่อเป็นที่พักของอุบาสกและอุบาสิกา การเผยแพร่พระพุทธศาสนาดำเนินไปได้ด้วยดียิ่ง จำนวนญาติโยมก็เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอาคารหลักที่มีอยู่เพียงอาคารเดียว ซึ่งรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้จำนวนจำกัด จึงไม่เพียงพอที่จะรองรับผู้ที่มาร่วมงานได้ ทำให้ต้องกางเต็นท์ผ้าใบมาใช้แทนศาลาการประเรียน ซึ่งจะใช้ประกอบพิธีได้ในบางฤดูกาลเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ ทาง Wat Santacittarama จึงได้มีโครงการสร้างพระอุโบสถใหม่ เพื่อรองรับตามความเหมาะสมต่อไป ในระหว่างการรอใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อการก่อสร้างศาสนสถานนั้น ก็ได้มีการออกแบบพระอุโบสถหลังใหม่โดยสถาปนิก และมีคณะสงฆ์คอยให้คำแนะนำ เพื่อให้แบบที่ออกมามีความเหมาะสม เป็นวัดพุทธที่สวยงาม และดีที่สุด ณ พื้นที่บนเนินเขาภายในสถานที่แห่งนี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้มีพระสงฆ์ที่สำคัญรูปหนึ่งของประเทศไทย คือเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ เกี่ยวอุปเสโน เมตตามาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระประธาน สำหรับที่จะประดิษฐานในพระอุโบสถใหม่ของ Wat Santacittarama และเมื่อครั้งที่พระราชภาวนาวิกรม หลวงพ่อเลี่ยม ฐิตธัมโม ได้เดินทางมาเยี่ยม Wat Santacittarama นั้น ท่านได้ให้ความเมตตาเป็นพิเศษในการสวดมนต์ให้พรแก่โครงการนี้ และหลวงพ่อเลี่ยมพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตไทย คุณสมศักดิ์สุริยะวงศ์ ก็ได้มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถใหม่ของ Wat Santacittarama นี้ด้วย แต่กระทั่งจนปัจจุบันนี้ ปัจจัยที่รวบรวมได้สำหรับการก่อสร้างพระอุโบสถใหม่ ยังคงมีเพียงแค่ส่วนหนึ่ง และยังคงต้องการความช่วยเหลือจากศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สำหรับการร่วมบุญในการก่อสร้างพระอุโบสถใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งสามารถร่วมทำบุญได้ตามรายละเอียดดังนี้